เหมือนจะนานมากแล้วเนาะที่เคยอัปเดตข้อมูลให้ไปเกี่ยวกับสินเชื่อ Rabbit Cash ใครที่ติดตามหรือว่าต้องการข่าวสารเนี่ยเกี่ยวกับสินเชื่อ Rabbit Cash ตอนนี้เขาจะเป็นยังไงบ้าง คนที่เคยสมัครเนี่ยตอนนี้เขาก็ผ่านแล้วก็รับวงเงินไปแล้วก็มี รวมถึงคนที่สมัครแล้วไม่ผ่านเนี่ยกรณีแบบนี้เนี่ยอยากจะบอกให้คุณทราบว่าสามารถสมัครใหม่ได้นะ แต่ว่าคุณจะต้องรอการสมัครใหม่เนี่ยตั้งแต่ 3 เดือนไปแล้ว คงจะต้องแสดงความยินดีด้วยนะกับคนที่ผ่านการอนุมัติและก็รับเงินแล้วด้วย คุณควรจะรักษาเครดิตตัวเองให้ดีๆนะ เพื่อว่าคุณจะได้มีโอกาสในการเพิ่มวงเงินสินเชื่อเนี่ยในอนาคตอีก เอาเป็นว่าคนที่สามารถสมัครได้ตอนนี้เนี่ยคุณจะได้รับ SMS แจ้งเตือนนะ ให้คุณเนี่ยเข้าไปดำเนินการต่อภายในแอป การอนุมัติสินเชื่อจาก Rabbit Cash เนี่ยคุณสามารถจะเบิกเงินใช้ได้ทันทีเลยนะ เบิกเงินได้ตามวงเงินที่คุณได้รับ เราจะบอกว่าทุกๆสินเชื่อจาก Rabbit Cash เนี่ยจะมีการจัดส่งสัญญาสินเชื่อให้กับคุณนะ ผ่านทางอีเมลอีกด้วย มาดูกันซิว่าสินเชื่อ Rabbit Cash ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง จะบอกว่าขณะนี้เนี่ยเขาจะให้บริการเฉพาะลูกค้าบางกลุ่มเท่านั้น ซึ่งหมายถึงคนที่เคยลงทะเบียนไปแล้ว คนที่เคยส่งใบสมัครขอสินเชื่อไปแล้ว ส่วนคนที่อยากจะสมัครสินเชื่อเข้าไปใหม่เนี่ย คุณจะต้องรอก่อน รอให้เขาได้เคลียร์คนเก่าๆเนี่ยให้หมดสิ้นซะก่อน เราจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยระบบก็ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นัก เวลาคุณจะทำการกรอกรายละเอียดหรือว่าจะทำอะไรลงไปในแอปเนี่ยนะ คุณควรจะตรวจเช็คให้ดี คุณไม่ต้องรีบร้อนอะไร ไม่งั้นพอมันผิดพลาดไปแล้วเนี่ยคุณจะเสียเวลาได้ สินเชื่อ Rabbit Cash เนี่ยเขาจะอนุมัติภายใน 5 วันทำการ แล้วก็อนุมัติแล้วเนี่ยคุณสามารถจะเบิกเงินเนี่ยเอาไปใช้ได้เลย คนที่สนใจจะกู้เงินนะ คุณก็ต้องติดตามข่าวสารนะ ผ่าน Facebook ของเขาก็ได้ หรือไม่ก็ผ่านตามช่องทางของเราก็ได้